ก็สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับอีกหนึ่งคลิปครับกับ พร้าปักษ์ใต้นะครับ ตัวนี้จะทิ้งผิวไฟนะครับพร้อมด้ามนะครับผมเป็นด้ามไม้เขล็งนะครับ แข็งเหนียวครับ แข็งแรงนะครับ ก็ใบมีด จะมีอยู่2ขนาดนะครับ มีเล็กกับใหญ่นะครับ ขนาดคร่าวๆนะครับ ตัวเล็กนะครับใบมีดจะอยู่ที่6นิ้วนะครับ6นิ้วหรือ15เซนนะครับ ยาวรวมด้ามจับก็อยู่ที่27เซนนะครับ ก็เล่มเล็กเล่มละ750นะครับเล่มใหญ่ก็อยู่ที่850 บาท เล่มใหญ่ก็ยาวใบมีดอยู่ที่7นิ้วนะครับหรือ18เซนนะครับยาวรวมด้ามจับตรงนี้นะฮะด้ามบ้องนะครับ30เซนนะครับหรือ1ฟุตนะครับผม ก็สันมีดก็จะหนาอยู่ที่ 5.3 5.5 นะครับตัวเล็กนะครับก็จะตีไล่เดียวปลายไปนะฮะ ก็อาจจะ 5.5 นะฮะเดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูชัดๆกันเลยนะครับ และตัวใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ 5.5 ถึง 6 นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดตรงโคนให้ดูเลยนะครับ ก็ราคาก็อยู่ประมาณนี้ฮะเล็ก750ใหญ่850นะฮะเป็นงานเหล็กแหนบตีร้อนนะครับ ชุบน้ำมันนะครับอบคืนไฟนะครับผมเปิดคมพร้อมใช้ทุกเล่มนะครับ ก็ ใช้งานได้เหมือนกันนะฮะ แตกต่างที่ลวดลายไม้นะครับ ก็ เลือกใช้ตามความเหมาะสมได้นะครับ ไปไร่ไปสวนนะฮะติดบ้านติดรถนะครับผม ใช้งานได้หลากหลายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับ ตั้งกล้องก่อนนะฮะ มาดูเล่มแรกนะฮะเบอร์1นะฮะวันนี้มี10เล่มนะครับเล็ก5ใหญ่5นะครับเป็น10เล่มนะครับ ตัวนี้นะฮะ ยาวรวมด้ามยาวใบมีดนะฮะ6นิ้วหรือ15เซนนะครับ ยาวมาถึงด้ามกลั่นตรงนี้นะฮะ27ครึ่งนะครับ เกือบ11นิ้วนะครับ ก็ดูใบกว้างสุดนะครับกว้างสุดผมจะเอาตรงนี้ดีกว่าคร่าวๆนะครับ7ไม่ใช่ 5.3 เซนนะครับ จะวัดตรงไหนดีเอาคร่าวๆเอาตรงนี้ 5.3 แล้วกันนะ 5.3 มาดู <coughs> เอาหนาสุดเลยนะ ถ้าหนาสุดตรงนี้ก็ 6.3 นะครับแล้วเหยียบมาหน่อยก็ตรงนี้ก็ 5.3 นะครับ 5.3 มิลตีไร่เดียวปลายนะครับ เนี่ย ใหญ่ไปหาเล็กนะครับ เป็นเหล็กชิ้นเดียวนะครับเป็นด้ามบ้องนะครับผม นะ ด้ามไม้เข็งนะครับ เข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับ นะฮะ นี่ผมอัดอีพ็อกซี่เข้าไปนะครับ เพื่อความแข็งแรงความแน่นนะครับรับรองไม่หลุดนะครับผม ก็ขนาดไล่เลี่ยกันนะครับไม่ต่างกันมากเมื่อกี้ลืมบอกว่ายาวรวมด้ามเท่าไหร่นะครับของเล่มเล็กนะครับก็คร่าวๆไปเลยนะครับ นี่นะฮะ56เซนนะครับหรือ22นิ้วนะครับความยาวด้ามนะครับก็ไล่เลี่ยกันครับไม่ต่างกันเยอะนะครับ ก็ขนาดวัดมา เท่ากันนะครับแต่ว่าอาจจะ ตอนตกแต่งอาจจะสั้นเล็กสั้นหน่อยนะฮะ อาจจะมีสั้นมียาวนิดๆหน่อยๆนะครับผม เบอร์2นะครับ ทีนี้ขนาดเราไม่ต้องวัดแล้วนะครับ ให้ดูลายไม้อย่างเดียวนะฮะ รายละเอียดของมีดนะครับ เปิดคมแล้วนะครับ นะฮะ ตัวด้ามก็จะปั๊มโลโก้ R9 นะครับเดี๋ยวรอบหน้าใบมีดไม่ทันได้เปลี่ยนนะครับ รอบหน้าก็น่าจะเป็นตรา R9 นะครับ นะ น่าจะเห็นชัดอยู่นะฮะชัดหรือเปล่าเลย ผมอยากให้ดูเน้นลายไม้ เอาไปดูกันอย่างนี้เลยดีกว่าเผื่อจะได้ชัดนะครับนี่นะฮะ เบอร์1 2 3 4 5นะฮะจบที่เล่มนี้นะครับเบอร์5เล่มเล็กนะครับ750 บาทนะฮะ ใบมีด6นิ้วนะครับ เป็นไม้เข็งนะครับไม้เข็งไม้เข็ง เห็นนะฮะดูกันชัดๆนะครับ ใบมีด6นิ้วนะครับเล่มเล็กนะครับ15 เซนนะครับ มาดูเล่มใหญ่นะครับ เล่มใหญ่ใบมีด7นิ้วนะครับ7นิ้วก็คือ18 เซนนะครับผม เล็ก705ใหญ่805นะครับเดี๋ยวมาดูขนาดเล่มใหญ่นะฮะ เล่มเล็กจะมีเล่นลายตรงนี้นิดนึงนะฮะ ลองดูนะเผื่อใครชอบเดี๋ยวรอบหน้าจะได้ทำทุกเล่มนะฮะ อันนี้แบบไม่มีลายนะครับ ไม่ได้ทำไว้นะฮะตัวคอนะฮะ แต่ดูแล้วก็ดูสวยดีอีกแบบนะฮะทำลาย นะ อันนี้7นิ้วนะครับ ใบมีด7นิ้วนะครับจากหัวมานะครับ ยาวรวมด้ามนะครับ29เซนนะครับหรือ11นิ้วนิดๆนะครับผม ก็ใบกว้างนะครับกว้างสุดอยู่ที่ 5.6 เซนนะครับ ก็ความหนาก็ อาจจะไล่ๆกันมานิดนึงนะฮะหนาสุดก็นะฮะประมาณ5ผมไม่รู้จะจับตรงไหนดีเอาตรงที่มัน หนาสุดเลยไหม ประมาณ6มิลนะครับ ตีไล่เดียวปลายนะครับ นี่นะฮะ ใช้งานแข็งแรงทนทานแน่นอนครับเหล็กชิ้นเดียวนะครับไม่ได้เชื่อมต่อนะครับเป็น ฝีมือปักใต้เลยนะขวานปักใต้นะครับ ด้ามไม้เขลงนะครับ ตัวนี้จะยาวรวมด้ามอยู่ที่65 เซนนะครับ ยาวรวมด้าม65หรือ25นิ้วครึ่งนะครับ ก็ตามนี้ครับเล่มเล็ก705นะครับ ราคารวมส่งนะครับใหญ่850นะฮะมีเบอร์6ถึงเบอร์10นะครับเล็กเบอร์1ถึงเบอร์5นะครับ นะฮะ เล่มใหญ่จะไม่มีลายที่คอนะครับแต่เล่มเล็กจะมีอยู่4เล่มนะครับเล่มแรกลองดูแบบไม่ต้องมีนะ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ช่องทางติดต่อก็เบอร์เดิมนะครับ 098-794-6165 นะครับ ID LINE ก็ ตัวนี้ไม่ได้แก้ทีเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้นะฮะข้างล่างใต้คลิปนะครับ ID LINE R9N SHOP นะครับไม่ใช่ตัว S นะฮะผมเข้าใจผิดแต่ต้องเป็น R9N SHOP 2 นะครับเลข2นะครับไม่ต้องใส่แอดนะครับ ก็เลือกตามความเหมาะสมนะครับ เล็กได้ใหญ่ได้ นะฮะ เล็กๆผมว่าน่ารักดีนะฮะ เล่มใหญ่ก็มีนะครับไซส์ใหญ่กว่านี้จะรู้สึกจะมี4ไซส์นะแต่เอามา ผมว่ามันกำลังน่ารักครับ2ไซส์นี้นะฮะเล็กสุดแล้วก็ถัดมานะครับ เนี่ย ก็ ช่วงนี้กำลังปั้นขวานอยู่นะครับ เดี๋ยวถัดจากคลิปนี้ไปน่าจะเป็นขวานนะครับได้ มาให้ทุกท่าน ได้รับชมเลือกซื้อเลือกหากันนะครับเอาไปไว้ใช้งานกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากกด ถูกใจนะครับคอมเมนต์ได้นะครับใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปเดี๋ยวผมจะปักหมุดเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ลิงก์ไลน์ไปให้นะฮะ แอดไลน์ไม่เป็นก็จิ้มไปที่ลิงก์ไลน์เลยนะฮะมันจะมาที่ไลน์เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับทุกท่าน